จะเก็บแต้ม BAC Passport ที่ย่อมาจาก Bangkok Art City ให้ครบ 10 ที่ ก็ต้องไปเยือนทั้งหอศิลป์ขนาดใหญ่ในห้าง และที่ซ่อนตัวอยู่ในซอย อย่างย่านประดิพัทธ์มีที่นี่ที่เดียวค่ะ 6060 Art Space ที่ต้นเดือนเมษา ตัวประดิษฐ์ประสาททอง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงละครร่วมสมัย มาจัดเวิร์กช็อปการสร้างสรรค์งานจากประเด็นสังคม เป็นหอศิลป์ขนาดเล็กท่ามกลางชุมชน แบบไม่แสวงผลกำไร จึงเป็นที่รู้จักในหมู่คนรุ่นใหม่ แต่คนทั่วไปอาจยังไม่รู้ค่ะ เดินทางได้ด้วย BTS ลงสถานีสะพานควาย ที่นี่อินฟลูเอนเซอร์สายอาร์ตเจ้าของช่อง TikTok Ifner ที่ผู้ติดตามกว่า 70,000 ฟอลเคยมาแล้ว แต่ครั้งนี้มาทำภารกิจเติมช่องว่างบนพาสปอร์ต ที่เปิดให้สะสมตราสัญลักษณ์ พื้นที่ศิลปะ 10 แห่ง มาตั้งแต่ 15 มีนาคมค่ะ ใครครบมีสิทธิ์เป็นทูตศิลปะ BAC Ambassador พร้อมคว้าผลงานภาพพิมพ์ silk screen จากศิลปินดัง ประกาศผล 17 เมษายนนี้ทำให้เกิดความคึกคักตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เมื่อทางหอศิลป์พบผู้ชมหน้าใหม่มาเยือนมากขึ้นค่ะ
พอหลังจากมีตัวปั๊มก็จะมีแขกมาชมงานมากขึ้น แล้วก็น้องๆก็หน้าใหม่มา แล้วก็คนสนใจที่จะมาดูงานที่นี่ แล้วก็เริ่มมีคนเข้ามาถ่ายรูปมาชมงานต่างๆ มากขึ้นทั้งสองตึกเลยของเรามีตึกขาวด้วยนะคะ แล้วก็ตึกดำด้วยนะคะ
ได้ตื่นเต้นได้เดินทางไปในตัวเขาว่าเอ้ย ถ้าเราไปที่นี่จะพบเจออะไรบ้างทำให้เราแบบเดินทางมากขึ้นและได้รู้สถานที่มากขึ้น เช่นที่ไปก็คือเราจะมี River City ก็ยังไม่เคยไปค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แบบไอคอนสยามก็ไม่เคยรู้เลยว่าสามารถจัดแสดงงานได้
ปิดเทอมพอดี เด็กๆ เตรียมอุดมกลุ่มนี้ชวนกันเที่ยวหอศิลป์ค่ะ จากเคยไปไม่กี่ที่ใกล้โรงเรียน การถือพาสปอร์ตล่าแต้มครั้งนี้ พาพวกเขาไปไกลกว่าเดิม หากนั่ง BTS ลงสถานีกรุงธนบุรีก็ถึงไอคอนสยาม ที่กำลังแสดงงานดิจิทัล Immersive Da Vinci Alive Bangkok ไป BTS พร้อมพงษ์ถึง HAC Gallery ใจกลางสุขุมวิท และลันตาไฟอาร์ตซอยนราธิวาส 22 ลง BTS ช่องนนทรียังมี Mad Art Center ริมถนนหลานหลวง JWD Art Space ย่านบรรทัดทอง ขณะที่ Happening Shop ในหอศิลป์กทม และ The Art House ใน River City ก็เป็น 2 ใน 10 แห่งของโครงการ ที่ไม่เชิงเป็นหอศิลป์แต่นำเสนอผลงานดีไซน์ งาน reproduct และหนังสือ เป็นอีกรสชาติการเสพศิลปะค่ะ ตรงกับเป้าหมายโครงการ BAC Passport ที่อยากชูว่าพื้นที่ศิลปะไม่ได้กระจุกตัวแต่กระจายรอบกรุงเทพ เบื้องหลังคือพี่เกี้ยวประคำกรองพงไพบูลย์ผู้ก่อตั้ง Bangkok Art City เว็บไซต์ที่ตั้งใจเป็นสื่อกลางนำเสนอกิจกรรมศิลปะวัฒนธรรมในกรุงเทพและปริมณฑลโดยมียอดคลิกเข้าชมปี 2566 เกือบ 300,000 ครั้ง หวังให้กิจกรรมออฟไลน์นี้เป็นประโยชน์กับภาพใหญ่ของวงการค่ะ
พื้นที่แบบหอศิลป์พื้นที่แบบ museum ต่างๆอะไรเงี้ยคือมันคือหัวใจของเมือง และยิ่งเมืองสามารถที่จะมีพื้นที่แบบนี้ได้มากเท่าไหร่เนี่ยคนที่มาเที่ยวอะค่ะก็จะได้รู้สึกถึงเมืองที่มันมีชีวิตชีวา ผู้ชมงานศิลปะไม่ใช่ผู้ชมที่คุณจะมองข้ามได้แล้วผู้ชมเองก็จะต้องรู้ว่าตัวเองมีทางเลือกแล้ว ในเมืองเมืองนี้ไม่ได้มีแค่ห้างสรรพสินค้า หรือวัดวาอาราม มันมีที่ที่คุณจะไปได้มากกว่านี้ อันนี้คือภาพที่เราเห็นแล้วอยากให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นกิจกรรมที่มาทุกปีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้คนสนุกกับการสะสมมัน
ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา เรียกว่าหลังโควิดแล้วกัน ก็แวดวง art ก็จะคึกคักมากขึ้นเยอะ เรามีแกลเลอรี่เปิดใหม่ มีอีเวนต์ art แบบดูไม่ทันอ่ะ คือมันชนกันวุ่นวายมาก แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นจังหวะดีอ่ะที่จะทำให้คนที่ไม่เคยสนใจเรื่องศิลปะมาก่อน เขาได้ลองก้าวเข้ามาในหอศิลป์เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีฮะ วันนี้ก็อาจจะแค่แบบว่าอยากจะปั๊มให้ครบอ่ะ อันนี้ก็แค่เป็น mission นะที่สนุกอ่ะแล้วก็ทำให้ได้เดินเข้ามาแล้วก็ดีครับ
คุณผู้ชมคะ BAC Passport ค่ะ รอบแรกเนี่ยจะจบลงในช่วงเดือนเมษายน แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวมาอีกค่ะ รอบต่อไปไม่นานเกินรอในช่วงฤดูฝนของปีนี้ 2567 นะคะ หลังจากที่ทำกรุงเทพจนลงตัวแล้วก็ยังมีแผนไปต่อที่อื่นอีกค่ะ เช่นตามหัวเมืองอย่างเช่นเชียงใหม่ หรือว่าสงขลานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะกนิษฐาดีมี ThaiPBS รายงานค่ะ